คุณผู้ชมครับประเด็นใหญ่ประเด็นแรกวันนี้นะฮะเรื่องของแม่ปุ๊กแต่ชาวเน็ตหลายคนบอกว่าผู้ประกาศคะผู้ประกาศขาอย่าเรียกคำว่าแม่ได้ไหมเพราะคำว่าแม่เนี่ยมันสูงส่งกว่ากรณีข่าวนี้อย่างมาก
อืม
ให้เรียกคำอื่นเขารับกันไม่ได้กมลพรผมก็ขอเรียกว่านางปุ๊กก็แล้วกัน
ค่ะ อ่ะ
เพราะว่าคนที่ชมอยู่เขารู้สึกแสลงใจอะคำว่าแม่มันเป็นคำสูงส่งอะ
ค่ะ
แม่ต้องรักลูกไม่ใช่แม่วางยาลูกแล้วนี่วางยากัน2คนนะฮะน้องอมยิ้มเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นวัย4
อืม
ขวบส่วนน้องอิ่มบุญเนี่ยรอดชีวิตนะฮะวัย2 ขวบล่าสุดมีแชทหลุดออกมาคุณผู้ชมว่ายายคนนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่แม่ที่แท้จริง
อืม
เป็นการมโนขึ้นมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนางสาวนิษฐาหรือว่านางปุ๊กอายุ 29 ปีหลังมีพฤติกรรมน่าสงสัยนะฮะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตผิดปกติของเด็กหญิงอมยิ้มอายุ 4 ขวบซึ่งเป็นลูกบุญธรรมและทำให้เด็กชายอิ่มบุญอายุ 2 ขวบซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยล้มป่วยด้วยอาการที่แบบลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
เลยนะคุณผู้ชมซึ่งตอนแรกเนี่ยนะฮะตามข่าวบอกว่า คนที่เป็นลูกชายก็คือน้องอิ่มบุญเนี่ยเป็นลูกแท้ๆเราสองคนน่ะกมลพรเรายังคุยกันเลยว่าคุณผู้ชมแม่เนี่ยอะวางยาลูกที่เป็นลูกบุญธรรมเรายังคิดว่าไม่ใช่ลูกในไส้
ค่ะ
แต่จะวางยาลูกซึ่งเป็นลูกจริงๆได้เหรอวันนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะพนักงานสอบสวนกองปราบปรามบอกว่าขณะนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำพยานแวดล้อมไปหลายปากแล้วนะคดีมีความคืบหน้าเกิน 50% ไปละยังเหลือพยานหลักฐานบางอย่างที่ต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นผลการตรวจ DNA ของนางปุ๊กกับเด็กชายอิ่มบุญว่าเป็นแม่ลูกกันหรือไม่คาดว่าจะชัดเจนในสัปดาห์นี้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่มันมีหลักฐานหนึ่งที่มันหลุดออกมาฮะคุณผู้ชมก็คือบทสนทนาในแชทไลน์ที่อ้างว่าเป็นบทสนทนาระหว่างนางปุ๊กกับแม่แท้ๆนะฮะขออนุญาตใช้นางเอก็แล้วกันเป็นนามสมมุติซึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิงอมยิ้มโดยในบทสนทนาอ้างว่าเด็กชายอิ่มบุญไม่ใช่ลูกแท้ๆของนางปุ๊กแต่เป็นลูกน้องชายซึ่งรับมาเลี้ยงดูเท่านั้นตอนนี้ทางกองปราบได้เก็บข้อมูลนี้เอาไว้แล้วนะถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงนะเท่ากับว่าเธอเนี่ยรับเด็กมาซึ่งไม่ใช่ลูกของตัวเองและมาหาผลประโยชน์อย่างชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ ทั้งสองคน
ทั้งสองคนเลยนะฮะส่วนแม่นางเอเนี่ยนะครับที่
อืม
ยังมีการสอบปากคำเพิ่มเติมกันด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้สอบไปครบถ้วนแล้วแหละแล้วก็ทราบว่าแม่รายนี้เนี่ยหายจากบ้านพักในจังหวัดนครสวรรค์คือแม่นี้เป็นแม่ที่แท้จริงของน้องอมยิ้ม
ค่ะ
นะฮะซึ่งมันก็มีหลักฐาน
ค่ะ
ว่ามีการเปิดบัญชีร่วมกันแต่เธอก็อ้างว่าตอนที่เปิดบัญชีร่วมกันเนี่ยนางปุ๊กเนี่ยมาขอให้เปิดเพราะมันจะมีภาระผูกพันเรื่องการเงิน
ค่ะ อืม
กับลูกเพราะว่าเขายกให้กันเนี่ยมันไม่ได้มีการยกแบบถูกต้องตามกฎหมาย
ยกให้กันแบบบ้าน
ก็คือกมลพรฉันขอลูกเธอมาเลี้ยงหน่อยเธอเลี้ยงไม่ไหวใช่ไหมฉันขอนะ
ๆค่ะ คือน้องเอเนี่ยตามคำให้การของเอนะเอบอกว่าตัวเอเนี่ยท้องเมื่อไม่พร้อม
ฮะ ครับ ครับ
ก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ฮะ
นางปุ๊กเนี่ยก็แชทเข้ามาขออมยิ้มไปเลี้ยงโดยอ้างว่าตัวเองมีหน้าที่การงานดี
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าเราเชื่อฝั่งนี้นะคนเป็นแม่ก็อยากให้ลูกอยู่ในสังคมที่ดีก็ยกลูกให้เขาโดยไม่ได้ไปทำเอกสารหลักฐานอะไรหรอก
ฮะ ครับ ฮะ
พอนี้เขามาขอเอกสารเพิ่มเติมเพราะว่าชื่อในทะเบียนอะอมยิ้มยังเป็นลูกของเออยู่
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาให้บัตรประชาชนไปเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้แต่
ฮะ
ทำไมย้ายบ้านเฉยๆเลยอะ
เนี่ยคำถามมันคือว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องทำไมหายไปจากบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์
นั่นน่ะสิ
แล้วบัญชีนี้นะฮะมันก็ไปผูกกับเรื่องของการทั้งค้าขายออนไลน์ทั้งการไลฟ์สดขอบริจาค
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันนะฮะตรงนี้คุณผู้ชมล่าสุดนะครับทราบว่าทางกองปราบปรามได้ประสานตำรวจนะฮะปคม.ร่วมประชุมด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีส่วนเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยเพราะว่าปคม.เนี่ยดูเรื่องเกี่ยวกับค้ามนุษย์คือถ้ายายแม่คนนี้เนี่ยนะฮะนางปุ๊กเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีสายเลือดเลยกับทั้งสองคนคือคนแรกเนี่ยไม่มีแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้องอิ่มบุญไม่มีอีกเนี่ยนะครับอันนี้คือเอาเด็กมาเพื่อแสวงหาประโยชน์เข้าข่ายค้ามนุษย์แน่ๆตอนนี้รอผลตรวจ
อืม
DNA นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนางปุ๊กก็ฟึดฟัดฟึดฟัดไม่อยากจะให้ตรวจแต่สุดท้ายโดนจับนะฮะก็ต้องโดนตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเร็วๆนี้เราก็จะทราบกันนะครับว่าได้เป็นลูกที่แท้จริงหรือเปล่านะฮะคราวนี้มาดูทางด้านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กันบ้างนางสุพัชชาสุทธิพลนะครับเผยถึงอาการของเด็กชายอิ่มบุญนะฮะว่าขณะนี้น้องอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการดูแลทั้งในด้านสุขภาพร่างกายและสภาพจิตใจแม้ช่วงแรกนะฮะตอนที่มาถึงเนี่ยคุณผู้ชมน้องงอแงร้องไห้อยู่ตลอดก็แบบคิดถึงอ่ะคุณกมลพรเด็กอ่ะเนาะก็คิดถึงแม่แต่ปัจจุบันนี้นะฮะสามารถที่จะหัวเราะแล้วก็มีอารมณ์ดีขึ้นรวมไปถึงมีการดูแลสุขภาพจิตจากนักจิตวิทยาที่จะต้องดูแลน้องอิ่มบุญไปอีกราว6เดือนตามคำสั่งของศาลนะครับซึ่งอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้รู้ว่ากฎหมายเกี่ยวกับการแจ้งเกิดบุตรเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยมันมีช่องโหว่เยอะแยะเต็มไปหมดที่ทำให้บุคคลที่ไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงสามารถจดทะเบียนในการเป็นแม่เด็กได้เนื่องจากกฎหมายได้เว้นช่องไว้สำหรับกรณีที่แม่คลอดลูกเองตามธรรมชาติจะสามารถจดทะเบียนเป็นแม่ได้ที่สำนักงานเขตสำหรับการดูแลรับอุปถัมภ์บุตรบุญธรรมเนี่ยนะฮะปัจจุบันมันมีขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียนรับอุปการะเด็กการตรวจสอบความพร้อมของผู้อุปการะเด็กการทดลองเลี้ยงเด็กเป็นระยะเวลา6เดือนและท้ายที่สุดต้องผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติว่าจะอนุมัติให้ครอบครัวที่ยื่นคำร้องสามารถรับเลี้ยงเด็กได้หรือไม่ซึ่งขั้นตอนที่กล่าวมาเนี่ยนะฮะล้วนเป็นขั้นตอนที่คำนึงถึงความเป็นอยู่ของเด็กที่จะกลายมาเป็นเด็กบุญธรรมโดยปัจจุบันมีการอุปการะเด็กเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
3,000 คนต่อปี
โอ้โห
คือบางบ้านที่เขาไม่มีลูกคุณผู้ชมเขาก็ต้องเข้าขั้นตอนอย่างที่ผมบอกไป
ค่ะ
แต่ยายปุ๊กเนี่ยนะฮะไม่ได้เข้าขั้นตอนอะไรเลยมันเป็นช่องว่างไงกมลพร ไปรับมาเลยไปรับมาเลี้ยงเลยและหลังจากนั้นก็สร้างสตอรี่คุณผู้ชมหยอดยาพิษเด็ก
ค่ะ
ให้เด็กทรมานไปเรื่อยๆให้มีความน่าสงสารแล้วก็ไลฟ์สดหาเงินซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าเธอหาเงินหมุนเวียนนะฮะจากการทรมานเด็กเพื่อให้คนในโซเชียลมีเดียสงสารเนี่ยได้ประมาณ15 ล้านน่ะ
ใช่ วงเงินที่เจ้าหน้าที่พบเจอจากบัญชีที่ตรวจสอบได้นะ
ฮะ
และจริงๆเนี่ยหลายคนก็รู้สึกเอะใจมาหลายครั้งแล้วว่า
ครับ
ในขณะที่เด็กแบบ2 ขวบอย่างอิ่มบุญเนี้ยกำลังแบบเจ็บปวดหรือกระอักเลือดออกมาทำไมแม่ยังคงไลฟ์สดได้ยังคงของเงินได้แบบนี้
ฮะ ครับ ฮะ
คือจริงๆทั้งหมอแล้วก็หลายคนก็สงสัยมานานแล้ว
ครับ
พอไปยิ่งไปตรวจสอบยิ่งโอ้ยิ่งเครียด ที่สำคัญเขาบอกว่าตามรายงานข่าวนะ มีอีกคนนึงที่ยายนางปุ๊กเนี่ย
ฮะ
เล็งๆจะไปรับเลี้ยงอยู่ด้วย
ดีที่เป็นเรื่องก่อน
ใช่ โอ้ยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามแบบสดๆครับ ติดตามได้ทาง Facebook TNN Live นะครับ หรือว่าช่องทางอื่นๆ ง่ายๆ โดยการกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ